ครับ สวัสดีนะครับ สวัสดี สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีทุกกำลังใจครับ สวัสดีกับช่องโมเมครับ เรามาให้กำลังใจกับพี่น้องควานช้าง ที่เพิ่งมาจากพัทยา ไปดูความน่ารัก
ตัก
อื้อหือ
ว่าก็ได้ไว้เลยว่า
นี่ครับ ช้างที่เพิ่งกลับมาจากพัทยา ตกงานครับจากพัทยานะครับ
เป็นไรเดี๋ยวไปตักน้ำมารถตักน้ำมาให้กินตัก
นะครับ จะมี
น้ำหมดพอดีเขายังไม่มีน้ำกิน
ครับ นี่น้ำ
จะเอารถไปไอ้บรรทุกน้ำมาให้น้องช้างเขากินครับ
ครับ จะมีชื่ออะไรบ้างครับช้างตัวนี้
ตัวนี้ชื่อพี่เบอร์ดี้ตัวนี้ชื่อลินลินตัวนั้นชื่อโดโด้ครับ
โอ้ เบอร์ดี้ลินลินโดโดสามเชือกครับ
โดโด้
แล้วก็จะมี
น้องครีม
น้องครีมอยู่ฝั่งนี้
น้องครีมเป็นลูกของแม่ลินลิน
อ๋อน้องครีมเป็นลูกของแม่ลินลินนะครับนี่ น้องครีมนี่สาวครีมอายุ 4 ปีหรือ5 ปีครับนะครับ
ก็เดี๋ยวมาอัดเดี๋ยวเข้าเดี๋ยวชิมเลยบ่
ลองกูอ่ะ
ไอ้นี่นี่ไปรับเองงัดด้วย
อืม
นี่มานี่นี่หนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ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 เฮ้ย ฮะนี่ฮะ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 
อืม
ไม่มีน้ำนี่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 เยอะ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 เล่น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 ฮะนี่ฮะนี่ฮะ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 
สายยางนี่
ฮะนี่ฮะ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  มามามาไอ้ นี่ นี่นี่นี่ฮะนี่ฮะฮะฮะ ฮะนี่ฮะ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 
อืมครับ ก็ <coughs> มาให้กำลังใจครับ พี่น้องชาวช้างที่เพิ่งมาจาก พัทยาตั้งแต่เมื่อคืนครับมาตั้งแต่เมื่อคืน ยังไม่ถึง ยังไม่ได้ข้ามวันอีกนะครับ ยังไม่ได้ข้ามคืนอีกครับ นี่ก็พานเขียวก็มาให้กำลังใจ มีน้องนี่น้องครีม โอ้เรียกมาทีละสองเชือกครับ <laughs> โอ้ นี่ครับ โอ้โหคือน้ำไม่ไหลครับ FC ก็มากินน้ำในรถครับ มากินน้ำในรถ โอ้น่ารักมากครับ
โอ้ยน้ำหมดแล้วมั้ง
กินเลยครับ กินเลยครับโดโด้
ไปดูจุ๊บ เอาการนำรถเลยนะพี่ เดี๋ยวมา
<laughs>
เดี๋ยวตักไอ้นี่ตักมา
กินน้ำครับโอ้โหเรียกมากินน้ำในรถเพราะว่าน้ำไม่ไหลอยู่จุดนู้นครับ
ตักหมดตัก
เอาถึงไหมเนาะ อ่ะ
มากินทางนี้
โอ้หิวน้ำเอา
มาดู มามาขึ้นมาตัก
โอ้แต่ละเชือกครับโอ้โห นี่ครับ
นี่ตักตักตักขึ้นมาตักตักมาขึ้นมา
โอ้หิวน้ำครับหิวน้ำครับ
เออตักเองก็ได้นี่เห็นไหมเนี่ย
หิวน้ำครับ FC ครับหิวน้ำครับช้าง
ตักเลย
เอาตักเองเลย
อ๋อ
มวยครับ
ตักเองเลย
มาขึ้นตักตัก
โอ้โหเป็นภาพที่น่ารักมากครับ
มวย ลุงบน ตัก
นี่ดูแม่เบอร์ดี้
ตัก ตัก
เบอร์ดี้ตักถึงไหมน่ะ
ถึง
ตักตักลุงบน ตัก
หิวน้ำครับหิวน้ำ
โอ้ยอาบน้ำให้พี่ดูตักมา มา ตักมาขึ้น
โอ้โหน่ารักมากครับ
ลุงบนตักลุงบน
น่ารักมากๆครับ
ตัก มวยครับ ตักลุงบน
โอ้โหเป็นภาพที่สวยงามมากครับช้างมากินหิวน้ำครับหิวน้ำ น้องเบอร์ดี้น้องลินลินน้องลิน ซิโดโดโดครับ3เชือก
ไหนแล้วอ่ะ
มาลิ้นแล้ว
แล้วก็น้องครีม 4เชือกไป
อิ่มหรือยัง
ผูกไว้ครับ
อิ่มหรือยังอิ่มหรือ
อิ่ม
สวัสดี
ยัง
แล้ว
ค่ะลิ้น
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผมสวัสดีครับ
สวยแล้ว เอาไป เอาเรียกแม่ด้วยเสียงเนี่ยแม่เรียกยังไงลูกเรียกแม่หน่อย ดีแม่ดีๆแม่ เอาเรียกแม่ดีๆแม่ดีๆ
ครับ น่ารักครับน่ารักครับ
เก่งมากเลย
เก่งครับเป็นช้างบ้านช้างเลี้ยงครับช้างบ้านช้างเลี้ยง โอ้โห มีแต่ตัวสวยๆเลยครับ นี่
เยอะๆๆมา
ต้องรอดูอีกสัก2-3 เดือนว่าเขาจะผอมลงไหมเพราะว่ามาอยู่นี่อาหารการกินไม่เหมือนอยู่พัทยานะคะ
ครับ
เยอะๆๆมา
ไปครับไปครับ ไปเลย อือหือ
ใช่แต่พี่เอ็ดแล้วอีเติ้ล
โอ้โหแต่ละเชือกครับน่ารักมากๆครับ น้องลินลิน เธอยังตื่นกลัว ครับน้องลินลินนะครับเอ้ย น้องครีมน้องครีมครับ น้องครีมนะครับ เป็นไงครับน้องครีมไม่ต้องกลัวครับหนูไม่ต้องกลัว เธอยังตื่นกลัวอยู่ครับ ไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัว ก็ ความเกี่ยวมาเป็นกำลังใจให้ครับมาเป็นกำลังใจให้กับ ช้างที่เพิ่งมานะครับก็ขอบคุณมากครับทุกท่านครับ
ก็ของช้างนะคะช้างก็ไม่ได้นอนเลยควานช้างบอก
น่ารักครับน่ารักคู่นี้ นี่เขาเรียกว่าอ้อนกันครับช้างเขาอ้อนกันรักกันครับ อ้อนกันรักกัน
อ่ะเบอร์ดี้ น้องเบอร์ดี้ พี่เบอร์ดี้แม่ลินก็ไม่เคยกลับบ้านนะครับพอควานแม่ควานเอาไปรับจ้างมาตั้งแต่อายุ2-3
อันนี้แม่
ขวบ
กับลูกใช่ไหมครับ
นู่นครับนู่นตัวนั้นแม่นี่เป็น
อันนั้นแม่ โอ้อันนี้พี่เลี้ยง
แม่เลี้ยง ครับ
อันนี้แม่บุญธรรม อ๋อแม่บุญธรรมโอ้แม่บุญธรรม
เป็นหมด ก็คือครอบครัวกันรักกัน
รักกันครับอ้อนกันนะครับ FC
ช้างสี่เชือกนี้ไม่เคยได้กลับสุรินทร์นะครับ
อ้อน ครั้งแรกใช่ไหมครับนี่
ครับ
โอ้โห
พ่อ ควานแม่ควานก็พาไปรับจ้าง
ตั้งแต่
ตั้งแต่น้องอายุ3 ขวบ
ครับ
ตอนนี้น้องอายุ24แล้วครับ
โอ้โหอยู่พัทยามา20 ปีนะครับเนี่ยโอ้โห อยู่พัทยามาตั้งแต่20 ปี
กลับมาบ้านก็ยังจิตใจก็ยังวิววิววิวอยู่เพราะยังไม่เคยได้กลับเหมือนกันครับ
ยังไม่ชินกับสถานที่ครับ
ยังไม่ชินไม่รู้ว่าจะพาน้อง
อยู่
หากินยังไงครับจะไม่รู้ว่าจะพาหญ้าได้หญ้าได้อะไรอย่างนี้
ครับ ครับนี่เห็นไหมคือกลัวน้องจะตื่นกลัวเรืออะไรนี่ครับเห็นไหมต้องใส่ขาก่อนครับเพราะว่า
ถ้าปางช้างเขาไม่ปิดตัวลงแล้วก็
ครับ
เราก็ยังว่า อยู่กันไปครับแต่ว่าพอปิดตัวลงแล้วเราไม่มีที่อยู่เราก็จำเป็นก็ต้องกลับครับ
ครับ ครับ นี่ครับปัญหาโควิดทำให้กับพี่น้องชาวช้าง ทั้งประเทศแล้วครับโอ้โห อันนี้ที่เรารู้นะครับและไอ้ที่เราไม่ทราบอีกนะครับ จะเป็นอะไรแบบน่าเป็นห่วงมากๆครับน่าเป็นห่วงพี่น้องชาวช้างที่ ไม่รู้ไม่รับทราบก็คือหมายความว่าไม่มีใครรู้จักอย่างนี้ครับไม่มีช่อง YouTube แล้วก็ไม่มีใครที่ รู้จักอย่างนี้ไม่รู้จะกินอยู่ยังไงครับโอ้โห ปัญหาโควิดทำให้พี่น้องชาวช้างเดือดร้อนแบบกระทบมากๆนะครับพี่น้องควานช้างพี่น้องชาวช้าง กระทบจริงๆครับ มาให้กำลังใจ
เอานี่เด้อ
โอเคนะครับขอบคุณมากทุกท่านครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับ น้องครีมสู้ๆครับเรามาอยู่บ้านเกิดตัวเองแล้วน้องครีม
เคยเป็นช้างที่เก่งครับอยู่กับไอ้ ตัวจีน อันนี้ชอบมากเลยอยู่กับคนที่ชอบอันนี้ไม่เคยอยู่กับคนมาได้ปีหนึ่งแล้วแต่
ปัญหาโควิดครับทำให้กับพี่น้องชาวช้างกระทบมาก
แต่ก็ขอบคุณควานเขียวมากนะครับที่มาให้มันแก้ววันนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับควานเขียวก็มาให้กำลังใจครับให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างครับเพื่อนร่วมอาชีพเดียวกันครับอาชีพเดียวกันครับ ควานเขียวก็คือเป็นควานช้างคนหนึ่งครับที่ เลี้ยงช้างก็ทีนี้ก็ มีเวลาก็แบ่งปันมาให้กำลังใจครับมาให้กำลังใจพี่น้องชาวช้างที่เพิ่งมาถึงครับ กำลังใจเท่านั้นเป็นเรื่องสำคัญครับกำลังใจเท่านั้นเป็นสิ่งสำคัญครับคนเราคนไทย
โอ้ดีไปแล้ว
เราไม่ทิ้งกันครับ คนไทยเราไม่ทิ้งกันน้ำใจเป็นน้ำใจที่ประเสริฐนะครับ
ตาเชิญตา
ก็ขอบคุณมากครับทุกๆท่านครับที่เป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจอีกกำลังใจหนึ่งครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องโมเมด้วยครับขอบคุณมากๆครับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ